สมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติประจำจังหวัดอำนาจเจริญมีความยินดีขอเชิญเป็นเกียรติร่วมงานพิธีสถาปนาสมาคม สมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติประจำจังหวัดอำนาจเจริญจัดตั้งขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเทิดทูนและเผยแพร่พระเกียรติคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในฐานะพระมิ่งเมืองแห่งชาติเพื่อเป็นศูนย์รวมของแม่ดีเด่นแห่งชาติประจำจังหวัดอำนาจเจริญที่จะดำเนินกิจกรรมอันเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติสังคมและประชาชนเพื่อเผยแพร่พระคุณและบทบาทของแม่ที่มีต่อครอบครัวสังคมและประเทศชาติเพื่อให้ลูกได้สำนึกในพระคุณของแม่และตระหนักในหน้าที่ของลูกที่มีต่อแม่ตลอดจนได้แสดงความกตัญญูกตเวทีต่อแม่เพื่อเป็นตัวแทนของสมาชิกในการติดต่อและร่วมมือประสานงานกับองค์การทั้งภาครัฐและเอกชนทั้งในประเทศและต่างประเทศและเพื่อรักษาวัฒนธรรมและประเพณีอันดีงามของชาติไทยให้คงอยู่ตลอดไปซึ่งจะสอดคล้องกับสภาวัฒนธรรมแห่งชาติสมาคมจึงได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมสนับสนุนการท่องเที่ยวอำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญ ขอเชิญชมการเดินแบบแฟชั่นโชว์มรดกแห่งสยามงดงามยิ่งผ้าไทยเฉิดไฉไลที่เมืองพนาอำนาจเจริญณหอประชุม118 ปีโรงเรียนอนุบาลพนาอุดมวิทยากรตำบลพนาอำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญถนนสี่เลนสายพนาตรการเลยศาลหลักเมืองพนาไปทางทิศตะวันออกกำหนดการจัดงานสถาปนาสมาคมวันจันทร์ที่ 4 ธันวาคมพุทธศักราช 2566 เวลา 9 นาฬิกาลงทะเบียนผู้ร่วมงานเวลา 10 นาฬิกา 30 นาทีพิธีจุดเทียนสถาปนาสมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติประจำจังหวัดอำนาจเจริญโดยผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญประธานพิธีพร้อมนางเพ็ญพักศรีทองประธานสมาคมสภาแม่ดีเด่นแห่งชาติจุดเทียนสถาปนาสมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติประจำจังหวัดอำนาจเจริญเวลา 12 นาฬิกาเชิญร่วมรับประทานอาหารโต๊ะจีนชมการแสดงรำชุดขอพรพระเหลาเทพนิมิตจากโรงเรียนศรีคูณวิทยาบัลลังก์ขอเชิญร่วมแสดงแบบและชมการเดินแบบแฟชั่นโชว์มรดกแห่งสยามงดงามยิ่งผ้าไทยเฉิดไฉไลที่เมืองพนาอำนาจเจริญชุดที่ 1 เสน่ห์ภูษาสง่าศิลป์ถิ่นอีสานจากเครือข่ายสมาคมชมรมแม่ดีเด่นแห่งชาติภาค 7 ชมการแสดงแบบจินตลีลาชุดออนซอนอำนาจเจริญจากโรงเรียนพนาศึกษาชุดที่ 2 เสน่ห์ภูษาสง่าศิลป์ถิ่นอำนาจเจริญผู้แสดงแบบลงทะเบียนเวลา 9 นาฬิกา เดินแบบเวลา 13 นาฬิกาติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมและสำรองที่นั่งได้ที่อาจารย์ช่อพกาอุทธาสมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติประจำจังหวัดอำนาจเจริญที่ตั้งสมาคมเลขที่ 135 หมู่ที่ 2 ตำบลพนาอำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญโทร 0897171922
เชิญชวนท่านมาอำเภอพนาอำนาจเจริญเยือนถิ่นอีสานเพลิดเพลินชวนเชิญมาเที่ยวสักครา กราบพระลาวเทพนิมิตน้อมจิตบูชา ศักดิ์ติดคู่เมืองพนา บูชาสมดังตั้งใจ สมนามพระลาวสร้างนานนาวกว่า300 ปี ขึ้น15